สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักกินนักเที่ยว กินกับลุงวันนี้ลุงดุลพาเที่ยวตลาดนางเลิ้ง ตลาดโบราณอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแห่งแรกของไทยที่ไม่ติดน้ำค่ะ ตลาดนี้ตั้งอยู่บนถนนนครสวรรค์ เคยเป็นศูนย์กลางการค้าขายของชุมชนในย่านพระนคร มีทั้งอาหาร ขนมไทยตำรับชาววัง โรงภาพยนตร์ไม้เก่าแก่เฉลิมธานีที่เพิ่งฉลองครบ หนึ่งร้อยเจ็ด ปี ลุงดุลพาทุกท่านเริ่มทริปด้วยการสักการะศาลกรมหลวงชุมพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใจกลางตลาด แล้วลุงก็พาไปชิมร้านเด็ด อย่างรุ่งเรืองบะหมี่เกี๊ยว ที่ใช้เส้นสดทำเอง หมูแดงย่างเอง และเคยขึ้นโต๊ะเสวยให้ควีนอลิซาเบธที่สองมาแล้วค่ะ ลุงดุลสั่งบะหมี่แห้งน้ำ แบบแห้งชาม น้ำชาม บะหมี่เหนียวนุ่มคลุกน้ำมันกระเทียมเจียวหอมๆ หมูแดงนุ่ม ปูสดเต็มคำ ซดน้ำซุปกระดูกใสๆในชามที่สอง อร่อยแบบหยินหยางค่ะ ต่อกันด้วยร้านเจ๊เกียขนมผักกาดสูตรดั้งเดิม กรอบนอกนุ่มใน รสชาติกลมกล่อมไม่เปลี่ยน ตบท้ายด้วยข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนจากร้านเจ๊หง หวานมันพอดีไม่มีเลี่ยน ตลาดนางเลิ้งยังคงกลิ่นอายวันวานทั้งรสชาติและเรื่องเล่า ถ้าใครแวะผ่านมาก็อย่าลืมแวะย้อนอดีตแบบลุงดุลนะคะ และทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาเต็มในคอลัมน์กินกับลุงกับลุงดุลได้ที่ ThaiTabloid ดอท คอม ทุกวันพุธค่ะ